สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคนพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีนะคะ นั่นก็คือเจ้าตุ๊กตากระทิงนะคะที่เป็นของชาวสเปนนั่นเองค่ะบอกเลยว่าน่ารักมากๆ และของฟรีชิ้นนี้นะคะเขาแจกเพียงแค่ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ชิ้นเท่านั้นค่ะ ซึ่งสต็อกของจะเป็นยังไงรับเวลาไหนได้บ้างนะคะน้องๆดูคลิปพี่แป้งให้จบนะคะ และของฟรีชิ้นนี้เนี่ยมันจะใส่อยู่ตรงหัวไหล่ของเรานั่นเองค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้างบอกเลยว่า quest ครั้งนี้ก็ง่ายเหมือนกันดูคลิปให้จบนะคะถ้าน้องๆไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อนให้ทำตามลูกศรไปก่อนนะคะ ส่วนใครที่รับชิ้นที่แล้วไปแล้วนะคะ เดินตามพี่แป้งชมมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดู quest กันนะคะ ว่าต้องทำยังไงบ้าง มาตรงหน้าโรงหนังดูคำว่า ยู จี ซี นะคะน้องๆจะเห็นว่าของฟรีชิ้นนี้เนี่ยเขา restock ตอนสองทุ่มนะคะแนะนำให้น้องๆเนี่ยเข้ามาทำตอนช่วงเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะและทุกครั้งที่เขา restock เขาจะแจกเพียงแค่สามร้อยชิ้นครั้งนี้น้องๆไม่ทันก็ต้องรอใหม่อีกรอบนึงนะคะกดปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลยนะคะ เดินมาคุยกับผู้หญิงที่หน้าโรงหนังนะคะ quest ของเขานั่นก็คือน้องๆจะต้องตามหาตั๋วทองทั้งหมดห้าใบภายใน map นี้นั่นเองค่ะ ซึ่งของน้องๆกับของพี่แป้งชมอาจจะเจอในที่ที่ไม่เหมือนกันก็ได้นะคะน้องๆลองหาทั่วๆก่อนสมมติน้องๆหาไม่เจอให้น้องๆมาตรงนี้นะคะที่ป้ายรถเมล์ตรงข้ามกับโรงหนังจากนั้นเนี่ยเขาจะ warp เรามาอีกที่หนึ่งนะคะน้องๆลักษณะตั๋วทองเนี่ยจะเป็นแบบนี้น้องๆอาจจะเจอที่เดียวกับพี่แป้งชมก็ได้หรืออาจจะไม่ได้เจอที่เดียวกับพี่นะคะ ซึ่งในโลกนี้เนี่ยพี่แป้งชมนะคะ เจอทั้งหมดสามใบนั่นเอง ซึ่งโลกนู้นนะคะที่เป็นโลกแรกเนี่ยพี่แป้งเจออีกสองใบนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างพอเรากลับมาที่โลกของเรานะคะน้องๆเนี่ยเดินตามพี่แป้งชมมาได้เลยค่ะ จะอยู่ตรงข้างหน้าที่เราเกิดนะคะ มันจะอยู่มุมๆด้านหลังตรงนี้นะที่แป้งเจอจากนั้นเนี่ยอีกอันนึงคือเข้าประตูสีเขียวตรงนี้ไปนะคะ แล้วให้น้องๆเนี่ยเดินขึ้นมานะคะที่ชั้นสามหรือชั้นบนสุดนะคะน้องๆจะเห็นว่ามันจะมีตั๋วอยู่ตรงนี้นะคะ จากนั้นกลับมาที่หน้าโรงหนังอีกทีหนึ่งอย่าเพิ่งกดคุยนะคะน้องๆมาดูตรง ยู จี ซี ก่อนนะคะ ว่าของของน้องๆเนี่ยเหลืออีกกี่นาทีนะคะ ด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะบอกอยู่ว่า ตอนนี้ของน้องๆเนี่ยเหลืออีกกี่นาทีนะคะ อย่าเพิ่งกดทำอะไรทั้งนั้นนะคะทำตามพี่แป้งแล้วมันถึงจะได้ของนะคะ กดปิดตรงนี้ไปนะคะน้องๆดูนาฬิกาของน้องๆนะคะว่า ตอนนี้เนี่ยเวลากี่โมง หากมันถึงเวลาทุ่มห้าสิบหรือทุ่มห้าสิบห้าน้องๆกดคุยได้เลยค่ะเขาจะให้เราดูวิดีโอประมาณสิบวินาทีนะคะ ถ้าทำตามสูตรของพี่แป้งเนี่ยน้องๆได้ของแน่นอนนะคะ จากนั้นพอดูเสร็จให้น้องๆนะคะ มาที่คำว่า ยู จี ซี น้องๆดูด้านซ้ายมือที่เป็นเวลานับถอยหลังว่าเหลือกี่นาทีนะคะหากเวลาเหลือสักประมาณ สองถึงสาม นาทีน้องๆไม่ต้องออกจาก map นะคะ อยู่ในนี้ไว้นะคะ ส่วนเวลาสีเขียวเนี่ยคือเวลาที่น้องๆทำ quest ไปแล้วนะคะ แล้วน้องๆเนี่ยจะเหลือเวลาที่สามารถรับของฟรีได้นั่นเอง ซึ่งพี่แป้งชมเลยแนะนำว่าให้น้องๆเนี่ยมาทำนะคะ ในช่วงเวลาที่แป้งชมบอกมันจะมีสิทธิ์ได้ของมากกว่าค่ะน้องๆคนไหนที่มากดสามร้อยชิ้นนี้ไม่ทันรอรอบหน้าได้เลย หรือรออีกพรุ่งนี้ก็ได้นะคะ แล้วค่อยมาทำก็คำนวณเวลาเองมาดูนะคะว่าเวลานับถอยหลังในกี่นาทีกี่ชั่วโมงนะคะ